สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็จะมาสรุป2ตัวล่าง ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมนั้นจะได้ มาชมแล้วก็นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทาง ต่อไปนะครับ วันนี้จะสรุป2ตัวล่าง จากสูตรที่ลุงเนียงได้ลงให้ไปนั่นเองนะครับ เอาล่ะครับก่อนอื่นนั้นเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ <coughs> เอาล่ะครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับ สูตรที่ลุงเนียงได้ ลงให้ท่านผู้ชมไป เฉพาะสูตรล่างนั้นทั้งหมด8สูตรนะครับ ซึ่งมีทั้งสูตร10บนสูตรหน่วย สูตร10ล่างสูตรหน่วยล่างแล้วก็สูตรเด่นล่างนะครับ ก็ทีนี้เราก็มาดูสูตร10ล่างก่อนสูตรแรกนะครับ อันนี้เป็นสูตร10ล่างนะครับ สูตรที่1ได้628นะครับ628นะครับ นี่มาดูสูตร10ล่างสูตรที่2นะครับ สูตรที่2 10ล่างก็เลขที่ได้ก็คือ914นะครับ นี้เราก็มาดูสูตรหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วย สูตรที่1ที่ลุงเนียงได้ลงให้ท่านผู้ชมไปนะครับ สูตรที่1ได้4 5 6 1นะครับ สูตรที่2นะครับหน่วยล่างอีกนะครับ สูตรที่2ก็คือ สูตรนี้ครับ ก็ได้ 7 4 6 2 นะครับ 7 4 6 2 นะครับ ทีนี้ก็มาดูสูตร เด่น นะครับ สูตรแรกนะครับ2ตัวมาตัว เอาสูตรแรกก่อน สูตรแรกก็ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ สูตรนี้ นะครับวิ่งล่างตัวเดียว ได้0นะครับ ได้0ตัวเดียวนะครับ สูตรที่2นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวอีกนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวอีกสำหรับสูตรนี้เฉพาะสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ได้0อีกนะครับ ได้0นะครับ สูตรที่3นะครับสูตรที่3สูตรนี้นะครับ สูตร2ตัว มาตัวล่างนะครับ ก็ได้70นะครับ70 70แล้วก็มาสูตร ชนแล้วต้องมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นสูตรล่างนะครับ ชนแล้วต้องมาล้านเปอร์เซ็นต์สูตรล่าง สูตรนี้ครับ ก็ ชนที่0ก็ได้0อีกนะครับ อ่ะ ทีนี้ ก็มีแค่นี้นะครับมาดูลุงเนียงจะสรุปว่าจะจับคู่กันยังไงได้เลขวิ่งเลขอะไรนะครับ มาดูนะครับ ก็ หลักสิบ ไม่มีตัวชนเลยนะครับไม่มีตัวชนเลยหลักสิบ หลักหน่วย ชนกันที่4กับ6นะครับ ส่วนเลขเด่น ทั้งหมด4สูตร0มาทั้งหมดเลย4สูตรนะครับชนกัน4สูตรเฉพาะ0นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับ สรุปแล้วนะครับ วิ่งล่างนะครับวิ่งล่างก็คือ0นะครับ0นะครับ ส่วนหลักสิบกับหลักหน่วยเนี่ย มันไม่ชนกันมันค่อนข้างจะเล่นยากหน่อยเพราะฉะนั้นลุงเนียงจะเอา0นี่เป็นหลักนะครับ เป็นเลขวิ่ง ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ก็ มาจับตามใจที่เราชอบไปแหละครับ นะครับ จับคู่นะครับ ก็จะมี0 5 0 7แล้วก็0 8แล้วก็0 9นะครับ สำหรับ4หางนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถไป ซื้อไปกลับได้เลยนะครับไปกลับได้เลยถ้าไปกลับก็จะได้ประมาณ8หางนะครับ0550 0770 0880 0990อะไรพวกนี้นะครับ ก็ สามารถ ซื้อไปกลับได้นะครับเพราะว่า หลัก10กับหลักหน่วยนั้น มันไม่ชนกันเพราะฉะนั้นมันเล่นยากเพราะฉะนั้นลุงเนียงจะมาจับ เอาเลขวิ่งคือ0ที่ชนกัน4สูตรนะครับส่วนตัวจับคู่นี้ก็เป็นตัวที่ลุงเนียงชอบเองนะครับก็จับให้นะครับก็ถ้าท่านผู้ชม ชอบ กับลุงเนียงก็สามารถจัดไปได้นะครับ เป็นงวดประจำวันที่นะครับ1 เดือน กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ เอาละครับ ลุงเนียงก็สรุปให้แล้วนะครับ2ตัวล่าง ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชม บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ